องค์พระพิฆเนศ ทุกคนที่บ้านให้ความเคารพบูชาเพราะเป็นเทพแห่งโชคลาภ นำความสำเร็จ มาให้แก่ครอบครัว
ให้แก่ครอบครัวเนาะ
และทำให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
นี่แหละ
คุณป้าแต่งตัวจะไปไหนครับ
จะไป
แต่งตัวอยู่บ้าน
เดี๋ยวแต่งตัว <laughs> แต่งตัวคอยรับลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ามาที่ร้าน
สวยทั้งวันเลยเหรอ
สวยทั้งวันทุกวันเลยจะต้อง
ไหนปากแดงไหมดูที่ปากแดงไหม
<laughs>
คุณป้าทำไมมีตู้กระจกอะไรเหมือนกับร้านเสริมสวย
ก็แต่ก่อนนี้ก็เปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่ตลาด
จบที่ไหนมาครับไปเรียนที่ไหนมา
จบเกษรี จบที่เกษรีกรุงเทพ
มีใบประกาศไหมครับ
มี ใบประกาศ
อ๋อเกศรีครับเรียนตอนนั้นกี่เดือนครับ
6 เดือน ไปเพิ่มเติมไง
6 เดือนตอนนั้นเรียนแพงไหมครับ
ก็ในราว 5,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาท
ครับ จบแล้วมาเปิดร้านที่ไหนครับตอนนั้น
ที่ตลาดอำเภอปราสาทนี่
ลูกค้าเยอะไหมครับ
ก็เยอะพอสมควร
ลูกค้าประจำ
ก็ มีลูกค้าประจำมาเรื่อยๆ
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยหลายปีแล้ว
ประมาณ
เดี๋ยวนี้ทำอยู่ไหม
ตอนนี้ก็เลิกทำแล้ว ลูกสาวเปิดร้านอาหารขายสเต็ก
ไหนคนไหนลูกสาว
นี่ค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ <laughs> ชื่อปุ๊เปิดร้านอาหารชื่อปุ๊สเต็กหมูและไก่
แนะนำตัวหน่อยครับ ครับขายดีไหมครับ
ค่ะก็ เรื่อยๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็เพราะเพิ่งเปิดร้านไม่นานนี้ก็ตอนนี้ก็มีลูกค้า
ลูกค้าประจำเยอะ
พอรู้แล้วค่ะ มีลูกค้าประจำแล้วค่ะ
คุณป้า อธิบายภาพสาวงามเหล่านี้ให้ฟังหน่อยครับว่ามีความเป็นมาไงครับ
เมื่อปี 2505 จังหวัดสุรินทร์ได้จัดให้มีงานประกวด เทพีจังหวัดสุรินทร์ที่ศาลากลางจังหวัด ซึ่งตัวป้าเองได้รับการสนับสนุนจากนายญาติไว้ดี อดีตสสจังหวัดสุรินทร์ส่งเข้าประกวด ร่วมกับสาวสาวในพื้นที่สุรินทร์ทั้งอำเภอ และครั้งนั้นป้าอายุ 16 ปี ได้รับรางวัลตำแหน่งรองขวัญใจสุรินทร์ ได้รางวัลขันเงินผงซักฟอก 1 ถัง เงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งยุคนั้นก็มากพอสมควร แต่ป้าก็ภูมิใจที่ได้รับรางวัล
ครับ แล้วมีการเตรียมตัวกี่เดือนครับ
มีการเตรียมตัวกี่เดือน มีการเตรียมตัว 1 เดือน
ไปฝึกซ้อมที่ไหนครับ
ฝึกซ้อมที่อำเภอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นห้องครัวของผู้สเต็กหมูนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีเตาไมโครเวฟแล้วก็เครื่องปั่น นี่ก็เตาอบไมโครเวฟร้านผู้สเต็กหมูก็จะมีหลักๆก็สเต็กหมู แล้วก็สเต็กไก่ สเต็กปลา ผัดมักกะโรนีสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ขี้เมา
ก็อาหารตามสั่งค่ะ
ถังบรรจุอะไรไปบ้างครับ
ค่ะก็อันนี้ก็จะมีตู้เย็น แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้แช่แข็ง
แช่แข็ง
สำหรับของทะเลนะคะ แล้วก็พวกเฟรนช์ฟรายแล้วก็อันนี้ก็ตู้แช่แข็งเหมือนกันใช้แช่สำหรับเนื้อหมูก็สเต็กหมูสเต็กไก่ก็ปลาค่ะ
ซื้อที่ไหนครับของ
ที่แมคโครค่ะ อันนี้ก็หม้ออบ
ในหม้อหุงข้าว หม้ออบ
หม้อหุงข้าว อันนี้ก็เป็นหม้อทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ ค่ะนี่เป็นแฟนค่ะ ชื่ออารัน อารันสเปนเซอร์
Sure.
You come from
I come from England. England.
อังกฤษ
อังกฤษ
Mm.
นี่เป็นผู้ช่วย อันนี้เป็นผู้ช่วย อันนี้ก็เป็นผู้ช่วย ช่วยขายอาหาร ช่วยส่งของ
เป็นไงครับอยู่จังหวัดสุรินทร์สบายดีไหม
ถามดูสิอลันน่ะ
Don't speak Thai to me, darling.
เออ
Put Thai นิดหน่อย
พูดไทยนิดหน่อย
เออพูดไทยนิดหน่อย
You like Thailand?
Oh, I like yum.
เยี่ยมเยี่ยมชอบไหม ชอบไหม
Ah, darling, why you take me?
ชอบมากมาก
Come on, Mark.
<laughs> เออชอบมากมากเออ
Oh, why you make me this? I like.
ไหม
อลัน speak ไทยได้ไหม
นิดหน่อย
เป็นไงอยู่สุรินทร์สบายดีไหม
สุรินทร์สบายดี
สบายดีไหม
สบายดีไหม
เออ
This video or picture or photo?
เอออยู่สุรินทร์สบายดีไหม
Oh, Surin, okay, yum.
เยี่ยม
เยี่ยม
Hmm.
อากาศเป็นยังไงอากาศ
number one
Oh,
เออ
Prasat. I like Prasat.
ร้อนไหม
What? มากมาก
ร้อนมากมาก
เออร้อนมากมาก Really hot.
ร้อนมากมากชอบไหม
Oh, darling, why you keep...
อลันมีอะไรอยากจะ speak บ้าง
I should have asked before.
เออ Yeah.
Huh?
What you want to speak?
I speak Thai นิดหน่อยพูดภาษาไทยเออพูดภาษาไทยเป็นไหม
Yeah. พูดภาษาไทยได้ไหม
เออนิดหน่อย
นิดหน่อย Smile.
บายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye.